ครับ สวัสดีครับ FC นะครับมื้อนี้นะครับ พา FC มาอัปเดตนะครับ สวนสาธารณะ แก่น
บึงแก่นนคร
บึงแก่นนครนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับนะ ครับบ่าวแตงโมก็บ่เคยมาดอก <laughs> นี่คือครั้งแรกนะครับที่มานะครับนะ อัปเดตให้ FC เบิ่งนะครับนะ ครับ พอดีบ่าวแตงโมนะครับ มีโอกาสได้มาบรรจุงานนะครับนะอยู่ที่สำนัก7นะครับนะ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่7สาขาขอนแก่นนะครับนะ ครับ ก็มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะครับนะ ครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ FC รู้จักนะครับ ครับนี่ก็เพื่อนร่วมงานนะครับนะที่มาบรรจุงานนำกันนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับชื่อบ่าวแตงโมครับ
ครับผมครับผม
ครับวันนี้มาเที่ยวบึงแก่นนครกันครับ
โอ้ครับครับครับ
บึงแก่นนครนะครับเนาะครับ
โอ้ยนะครับสวยกว้างๆสวยงามนะครับพาเดินเข้าไปจักหน่อยทีมงานริม
ครับกว้างครับ ครับ ครับ
โอ
ครับมาเบิ่งกัน้ครับ
นะครับ สวยนะครับนะ
ครับที่ กว้างหลายไร่ครับ
กว้างหลายไร่นะครับนะ โอ้นะครับ
เป็น สวนสาธารณะที่กว้างนะครับ
โอ้นะครับ นะครับพา FC มาอัปเดตเบิ่งนะครับนะบึงแก่นนครว่าติ นะครับ ปลานะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับนะโอ้ปลา นะครับ นะครับมื้อนี้วันเสาร์นะครับนะวันเสาร์นะครับแล้วก็ เลยนะครับ มาอัปเดตให้ FC ทักทาย FC อีกหน่อยนะครับนะ ครับ ที่ห่างหายไปไส ห่างหายไปหลายมื้อนะครับนะบ่ได้ไปไสนะครับนะ ครับบ่าวแตงโมมา บรรจุงานใหม่นะครับนะ ครับ ว่างๆก็เลยมาอัปเดตนะครับนะ ให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับนะ นะครับนะนี่ก็นัก ท่องเที่ยวนะครับนะ นักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาแวะเที่ยวมาชมกันนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ หน้า เอาสาดมาปูนะครับ มาทำ เอาส้มตำมาตำนะครับนะ ครับพาครอบครัวนะครับมานะครับ วันหยุดจั่งซี้นะครับเสาร์อาทิตย์จั่งซี้นะครับนะพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับนะ ครับ นี่คือจังหวัดขอนแก่นนะครับนะจังหวัดขอนแก่นนะครับนะ ครับ นะครับอัปเดตให้ FC เบิ่งนะครับนะครับ ที่ห่างหายไปนะครับบ่ได้ไปไสนะครับนะครับ มารายงานตัวนะครับนะครับจาก หน้าที่ใหม่นะครับนะหน้าที่ใหม่นะครับ อีกประมาณสัก 2-3 มื้อนะครับนะน่าจะรู้แล้วว่า จะไปตกอยู่จังหวัดใดนะครับนะครับ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่7ขอนแก่นเนี่ยนะครับ เพิ่นก็ดูแลหลายจังหวัดด้วยกันนะครับ สำนักที่1ก็มี5จังหวัดด้วยกันนะครับมุกดาหารกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด สารคามขอนแก่นนะครับ สาขา2นะครับนะก็จะมี อุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญนะครับ ศรีสะเกษนะครับนะ เรามาลุ้นกันนะครับประมาณอีก 2-3 มื้อนะครับว่าเบา นะครับแตงโมนะครับจะไปตกอยู่ไสนะครับนะครับ มีที่ออกกำลังกายทำนะครับนะครับ นะครับตอนแรกๆนะครับคนคงจะเยอะนะครับนะครับ ตอนเย็นๆ นะครับคนคงจะเยอะนะครับนะครับ ที่ออกกำลังกายก็มีนะครับนะครับ วัดนะครับ มีน้องๆนะครับนะครับไม่เฮ็ดกิจกรรมนะครับเก็บขยะนะครับนะครับเก็บขยะ นะครับโรงเรียนอะไรเนาะนะครับเดี๋ยวจะลองสัมภาษณ์ดูนะครับ สวัสดีหนูๆมาทำอะไรกันครับ
ค่ะหนูมาทำงานจิตอาสาค่ะ
ครับมาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน
ขอนแก่นวิทยาอ๋อจ้ะจ้ะโอ้เจ๋งมากเจ๋งมากจ้ะจ้ะ โอเคนะเก่งมากจ้ะจ้ะจ้ะ น้องๆนะครับนะครับมา เฮ็ดจิตอาสานะครับส่งอาจารย์นะครับนะครับพอดีมาเจอพอดีนะครับก็เลยสัมภาษณ์นะครับหน่อยหนึ่งนะครับนะ เลยสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ นะครับน้องๆนะครับ ทำงานนะครับจิตอาสานะครับ วันนี้นะครับ อัปเดตใน FC เบิ้งนะครับนะพอดีมาเจอพอดีนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับนะครับบ่าวแตงโมอัปเดตให้ FC เบิ้งนะครับ เพื่อนะครับบ่ให้ห่างหายไปนะครับนะที่หายไปก็บ่ได้เป็นหยังนะครับนะเมื่อ เพราะว่ามารายงานตัวนั่นเองนะครับนะครับมื้อนี้อัปเดตให้ FC เบิ่งแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับผู้ที่ชมคลิปบ่าวแตงโมตั้งแต่แรกจนจบนะครับขอบคุณหลายๆนะครับนะ มื้อนี้นะครับบ่าวแตงโมนะครับต้อง จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับขอให้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ บ่เจ็บบ่จนให้ร่ำให้รวยทุกทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวแตงโมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม